สวัสดีช่อง TUK CHUTCHADAPORN นะคะ พาเพื่อนๆมาชมดอกของต้นวาสนากันนะคะ เห็นไหมเพื่อนๆ ดอกวาสนานะ อันนี้มันยังไม่บานเลยนะเพื่อนๆ ถ้าบานมันจะหอมฟุ้งเลยนะ เห็นไหมออกเยอะเลยนะเนี่ย หลายช่อเลยนะ ต้นสูงเลยนะเพื่อนๆ สูง ออกเต็มไปหมดเลย จะออกช่วงหน้าหนาวๆเนาะเพื่อนๆ อันนี้อากาศเย็น เห็นไหม อันนี้วาสนาใบเขียวนะ ไม่ลาย ใบเขียวธรรมดา นั่นแหละต้นเล็กๆยังออกเลยเห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆ เนี่ย อันนี้ต้นวาสนา ซูมดอกใกล้ๆเห็นไหม ลายสวยนะเพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวจะพาไปดูวาสนาที่เป็นใบลายอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บ นะ อันนี้วาสนาอย่างลาย เห็นไหมใบจะเป็นลายๆนะเพื่อนๆ วาสนาอย่างลาย ดูนี้ชัดกว่าเห็นไหม นี่อีกอย่างหนึ่งเนาะลาย ถ้าเพื่อนๆชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ